โมฮัมเหม็ด ซาล่าห์เร่งเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวแล้วก็มีประเด็นสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์นะครับ อิสมาเอลสื่อของอียิปต์รายงานว่าโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์เตรียมที่จะเร่งเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้ เพื่อที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลอย่างจริงจัง และทางลิเวอร์พูลเองก็รู้ดีว่าโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์ต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอีกประมาณสองปี ข่าวนี้ก็มาจากประเทศอียิปต์นะครับ สื่ออย่างอิสมาเอลรายงานนะครับ มารอดูกันนะครับว่าในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้โมซาล่าห์และสโมสรจะตกลงสัญญากันได้ไหมนะครับ แต่ในแหล่งข่าวนะครับบอกว่าถ้าสโมสรต่อสัญญาซาร่านะครับ สโมสรจะไม่เพิ่มค่าเหนื่อยให้นะครับ แต่ว่าจะให้โมฮัมเหม็ด ซาล่าห์เท่าเดิมนะครับ คือ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ มาดูอาร์เนอร์ สล็อตนะครับ ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าได้นะครับ อาร์เนอร์ สล็อตได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่โมซาลาห์นะครับ แล้วก็เหมือนสะกิดสโมสรปลายๆนะครับ อาร์เนอร์ สล็อตบอกว่าผมร่วมงานกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มา สี่ห้า เดือน แต่ว่าพวกคุณ พวกคุณก็คือนักข่าวนะครับ ได้เจอโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มา หกเจ็ด ปีแล้ว และมันพิเศษที่เขายิงประตูมากมายในการลงเล่น สิบ เกมในฤดูกาลนี้ แต่เขาก็ทำแบบนี้ปีแล้วปีเล่าตั้งแต่เขาย้ายมาที่นี่ และผมก็เชื่อว่ามีผู้เล่นไม่กี่คนที่จะทำแบบนี้ได้ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าคุณภาพของเขายอดเยี่ยมแค่ไหน นี่คือบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับ ได้พูดถึงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ผมคิดว่าอาร์เนอร์ สล็อตก็อยากจะให้โมซาลาห์ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะครับ และก็เหมือนส่งสัญญาณให้สโมสรรู้ว่าอาร์เนอร์ สล็อตชอบโมซาลาห์และอยากให้ต่อสัญญากับโมซาลาห์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ